อันนี้ตอนแรกจะเอาไป ลวกกินสด แต่ว่า ดูก้านมันสิ มันอวบมากเลย ก็เลยคิดว่าเอาไปผัดดีกว่า ผัดน้ำมันหอยเจี๊ย เปิดไฟใส่น้ำมัน เนี่ย เอามือไว้ประมาณนี้แล้วร้อนอ่ะ อันนี้คือได้แหละ ทีนี้ก็ใส่กระเทียม ที่สับแล้วลงไปหอมละ ให้มันเหลืองอีกหน่อย เหลืองแล้วก็ ใส่ ก้านตรงลงไป พอผักมันเริ่มสลดนิดนึงแล้วก็เบาไฟแล้วก็ใส่ น้ำตาล อันนี้ใส่ประมาณนี้ อัตราส่วนเครื่องปรุงก็แล้วแต่รสชาติที่ชอบ แล้วก็ ซอสถั่วเหลือง เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำมันหอย เทคนิคก็คือค่อยๆใส่ก่อน แล้วถ้ามันยังจืดก็ค่อยๆเติม ถ้าหนักทีเดียวมันจะแก้ยาก ใช้แค่สามอย่าง น้ำตาล ซอสถั่วเหลือง แล้วก็ซอสหอยนางรม หรือว่าถ้า ใครเป็นมังสวิรัติก็ใช้ซอสเห็ดหอม ใส่น้ำไปนิดนึง มันเข้มข้นไปหน่อย พอปรุงเสร็จเรียบร้อยก็ปิดไฟ แล้วก็ตักใส่จานเลย เสร็จแล้ว